สวยงามมากนะคะ สีฟ้าสบายตาจริงๆค่ะ นี่คือ MacBook Air Chip เอ็ม โฟร์ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จะมาเป็นตัวเลือกของคุณ ที่สำคัญเบาเร็วฉลาดขึ้น ในราคาที่ถูกลง ห้าพัน บาท เจ๋งขนาดไหน เดี๋ยวซีรีวิวให้ดูนะคะ MacBook Air รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับชิป เอ็ม โฟร์ ที่เขาอะไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแค่แล็ปท็อปสำหรับนักเรียนนักศึกษาอีกต่อไปนะ แต่ขยับขึ้นมาเป็นเครื่องที่ทำงานกับมันได้จริงจังมากขึ้น มืออาชีพระดับเริ่มต้นถึงกลางๆ สามารถใช้งานได้ ด้วยพลังที่สามารถประมวลผล เอ ไอ ในตัวเครื่อง ความเร็วระดับโปร และดีไซน์ใหม่สี Sky Blue แค่นี้ก็เหลียวมองทีเดียวค่ะ ที่สำคัญตอนนี้ซีใช้อยู่ในจอ สิบห้า นิ้วเต็มตามากเลยค่ะ สิ่งที่น่าจับตาในครั้งนี้คือเรื่องของการที่ Apple ปรับสเปคให้มาดูจริงจังอ่ะมากกว่ารุ่นก่อนเยอะเลย ทั้งแรมเริ่มต้น สิบหก กิกค่ะทุกคน จี พี ยู สูงสุดขึ้นไปอีก สิบ core ได้เลยนะคะ ต่อจอนอกได้ สอง จอตอนที่เรากำลังกางใช้ในการทำงานอยู่ และราคาก็ถูกลงกว่าเดิม ห้าพัน บาท มีทำราคาถูกลงกับเขาบ้างเหมือนกันนะเนี่ย
มีทำราคาถูกลงกับเขาบ้างเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ซีขอนิยามความเป็น MacBook Air เอ็ม โฟร์ รุ่นนี้ด้วย สาม คำว่าสวยแรงและก็คุ้มค่ะ คำว่าสวยเนี่ยมีอะไรที่สวยบ้าง มี สาม สวย สีสวย จอสวย กล้องสวยค่ะทุกคน แม้ว่า MacBook Air เอ็ม โฟร์ เนี่ยจะหน้าตาเหมือนเดิมๆอย่างเงี้ยนะคะ มาใน pattern นี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวเครื่องก็คือแบบเนี้ยเหลี่ยมๆ ขอบมนๆ เบาบางอะไรอย่างงี้นะคะ รุ่นหน้าจอ สิบสาม นิ้วเนี่ยจะหนักประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ กิโล สำหรับคนที่ชอบพกเดินทางไปไหนมาไหน แล้วก็โอเคกับการใช้งานจอ สิบสาม นิ้วเนี่ยซีก็ต้องบอกว่าพกพาสะดวก ส่วนจอ สิบห้า นิ้วนะคะ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง กิโลกรัม สำหรับซีที่เป็นผู้หญิงบอบบางนิดนึงนะ ถือก็รู้สึกว่าแบบหนักนิดหน่อย <laughs> เวลาถือนานๆ คิดว่า Apple น่าจะยังใช้ดีไซน์นี้ต่อเนื่องไปอีกนาน ใครคิดว่า Apple อยากจะเปลี่ยนดีไซน์แล้วค่อยจำกัดความคำว่าสวยเนี่ย ก็อาจจะไม่สวยสำหรับคุณอยู่ได้ตลอดไปเลย
ก็อาจจะไม่สวยสำหรับคุณอยู่ได้ตลอด
<laughs> Apple เนี่ยเลือกใช้สีที่ส่วนตัวสีสวยค่ะ สีใหม่นี้ดูแล้วมาตกถึงมือผู้ใช้ได้อย่างเรานะคะ Sky Blue นะคะ เป็นสีฟ้าอ่อน ที่มองดูแล้วเห็น reflect หรือว่าเงาสะท้อนบางมุมเนี่ย ก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสีเงินเงินนิดหน่อยนะคะ เห็นของจริงจะเห็นว่ามันเล่นแสงได้ดี มุมนึงฟ้าอ่อน มุมนึงแบบมันมีความเงินอมเทาค่ะ ดูแพง ดูพรีเมียม ดูเอ๊ะเอ๊ะว่าสรุปจะสีอะไรกันแน่นะ อะไรเงี้ย แต่นอกจากสีใหม่ Sky Blue นี้ก็ยังมีสีให้คุณเลือกก็คือสีเงิน สี Starlight จะ soft ๆหน่อยนะคะ แล้วก็สี Midnight ซึ่งเป็นสีขายดีตลอดกาลนะคะ ดุดันไม่เกรงใจใครค่ะสำหรับ Midnight นะคะ พอมีสีใหม่สีเก่าก็เลยต้องลาโลกไปสักนิดนึงก็คือ MacBook Air M โฟร์ รอบนี้จะไม่มีตัวเลือกสี Space Gray แล้วนะคะ เหมือน MacBook Pro ค่ะ ยังไงถ้าคุณชอบดุดันก็ไป Midnight เนาะสวยต่อมาของ C คือหน้าจอค่ะ หน้าจอสวยนะคะ MacBook Air M โฟร์ เนี่ยยังใช้หน้าจอสเปคเดิมมี สอง ขนาดด้วยกัน สิบสาม นิ้วกับ สิบห้า นิ้ว ตัวนี้ สิบห้า นิ้วนะคะ คือหน้าจอเขาเนี่ยจะมีติ่งตรงกลางตัวนี้เป็น Liquid Retina True Tone พี ทรี ความสว่างของหน้าจอที่เขาให้มานะคะ ก็จะสามารถทำสูงสุดได้ ห้าร้อย nits นะคะ บน refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ <laughs> รู้สึกเป็นคำที่พูดคำนี้ทีไรจะต้องมีคอมเมนต์ว่าแบบเออหกสิบ เฮิร์ตซ์เองหรออะไรอย่างเงี้ยเออเขาให้ใช้งานในการดูคอนเทนต์ทั่วๆไปความบันเทิงเล่นโซเชียลสบายๆเหลือๆนะคะ ถ้าเป็นขนาดจอใหญ่ สิบห้า นิ้วแบบนี้สิว่าก็ชัดก็เต็มตานะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่านอกจากชิปใหม่ เอ็ม โฟร์ แล้ว Apple ไม่คิดจะอัปเกรดฮาร์ดแวร์อื่นๆบ้างหรือไงนะคะ ใน MacBook Air M โฟร์ รุ่นใหม่ มีบ้างเลยหรอ บอกเลยว่าคิดผิดเขาอัปเกรดกล้องเว็บแคมแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ในที่สุดขอบคุณมากนะคะ จนพูดได้เต็มตาว่าเออกล้องสวยค่ะ กล้องเว็บแคมนะคะ มีการอัปเกรดใหม่เป็นกล้องความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ โดยที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี มี Center Stage รองรับการวิดีโอคอลแบบ tracking ใบหน้าได้นะคะ ไม่หลุดไปไหน แล้วก็เอียงไปเอียงมาเลยมีคนจะโงกมาดูนะคะ มันก็จะพยายามจัดให้เฟรมเราอยู่ตรงกลางไม่หลุดเฟรม พอเทียบกับรุ่นก่อนหน้าก็เรียกได้ว่าดูครบครันอะครบครันดูใช้ได้ครบเครื่อง macOS Sequoia นี้นะคะ ยังเป็น โอ เอส ตัวใหม่ล่าสุดที่กดเบลอหรือว่าเปลี่ยนพื้นหลังระหว่างการประชุมได้ด้วย ทำให้การวิดีโอคอลเนี่ยจะยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ รวมไปถึงยังสามารถใช้ฟีเจอร์ Desk View ก็คือคุณส่องเล่นไพ่ <laughs> หรือว่าโชว์สินค้าอะไรที่กำลังขายอยู่ หรือว่าเป็นติวเตอร์นะกำลังแบบเขียนสมการเว็บให้อีกคนนึงที่กำลังนั่งเรียนอยู่ผ่านจอเนี่ยทำให้เห็นมุมภาพเหมือน Bird Eye View นะคะในการตอบโจทย์คนที่ต้องการโชว์ของโชว์การเลคเชอร์ขีดขีดเขียนเขียนหรือแบบสอนเล่น chess อะไรก็ว่ากันไปนะคะ อีกหนึ่งจุดที่ Apple แอบปรับเปลี่ยนดีไซน์เก็บงานเล็กน้อย คือปุ่ม เอฟ สิบ หรือปุ่ม Mute นะคะ ซึ่งมีขีดฆ่ารูปลำโพง กดแล้วตรงกับการแสดงผลของระบบสงสัยที่เก็บงานนี้ก็คงเป็นเพราะว่ากลัวผู้ใช้สับสนก็เลยเก็บมาให้นิดนึง เรื่องสวยผ่านพ้นไปแล้วนะคะ มาถึงนิยามคำว่า ranks กันบ้างดีกว่านะคะ MacBook Air ในรุ่นใหม่เนี้ยเขามากับชิป เอ็ม โฟร์ ใช่ไหมในรุ่นใหม่ล่าสุดทำให้ MacBook ปัจจุบันเนี่ยใช้ชิปในตระกูล เอ็ม โฟร์ ทั้งหมด เพราะเพราะว่าถ้า MacBook Air M โฟร์ เปิดตัว Apple ก็จะเลิกขาย MacBook Air ชิป เอ็ม ทู แล้วก็ เอ็ม ทรี ไปด้วยนึกภาพออกไหมก็คือทำลายล้างรุ่นเก่าในตลาดเคลียร์ออกไป ในแง่ความแรงเนี้ย MacBook Air M โฟร์ ที่เปิดตัวมาเนี่ยก็จะสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ทุกสายทุกแขนงของคุณเลยคุณจะแค่พิมพ์เอกสารนี่คือเบาๆอยู่แล้ว เข้าเว็บเบราว์เซอร์ดูเว็บไซต์ ดูคอนเทนต์เล่นแอปทำสตรีมมิ่งคือพวกนี้basic มากทำได้สบายๆ งานนี้คุณสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ของ Apple ร่วมกับ MacBook Air M โฟร์ อย่างเช่นซีต่อแบบ iPhone Mirroring นะคะ คือเวลาที่เราจะ stream หน้าจอ iPhone ของเราเนี่ย ขึ้นไปทำงานอยู่ในจอของ Mac โดยที่เราไม่จับจอ iPhone ของเราเลยนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการดึงไฟล์ drag and drop เนี่ยเข้ามาที่เครื่อง Mac แล้วก็ทำงานต่อได้เลย เวลาซีตัดต่อไฟล์ Final Cut อะไรเสร็จเนี่ยซีก็โยนจาก Mac สินะคะ กระโดดเด้งกลับเข้าไปอยู่ใน iPhone ได้เลยโดยที่ไม่จับโทรศัพท์มือถือ iPhone หรือคุณจะใช้ Apple Watch ทำการปลดล็อก MacBook ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เหมือนเดิม อันนี้สามารถทำได้อยู่แล้วค่ะ ในเรื่องของ เอ ไอ ค่ะ อันนี้น่าสนใจขอสปอตไลท์นิดนึงนะ MacBook Air M โฟร์ สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้นะคะ มี Neural Engine ค่ะทุกคน เอาไว้ประมวลผล เอ ไอ Large Language Model หรือเขาเรียกกันว่า แอล แอล เอ็ม ในตัวเครื่องไม่ต้องต่อเน็ต แต่ยังใช้ได้แค่ภาษาอังกฤษนะคะทุกคนเออแต่ Apple Intelligence เองเนี่ยก็ใช้งานได้สบายบือในเครื่องนี้เช่นเดียวกัน เปิดเว็บข่าวให้ เอ ไอ ช่วยสรุปเร็วๆให้ สั่ง ChatGPT ให้ช่วยสรุปสูตรอาหารไทยอาหารอินเดียก็ว่าไป Clean up ค่ะ ลบวัตถุภายในภาพ หรือเขียนบทความยาวๆ ให้ Writing Tools เนี่ยช่วยปรับโทนเนื้อหาให้ดูโปรขึ้นภาษาอังกฤษนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เดือดร้อนก็โหลด ChatGPT เข้ามานะคะ แล้วไปจัดการตัวเองค่ะ นอกจากนี้นะทุกคน MacBook Air เนี่ยก็คือมันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ขึ้นชื่อในหมู่ของช่างภาพ เพราะว่าคุณพกตัวนี้ออกไปโหลดภาพแต่งภาพนอกสถานที่ได้สะดวก ใครที่เป็นครีเอเตอร์ทำคลิปสั้นจาก CapCut นะคะ จาก iPhone อยากโอน Footage เข้ามาในเครื่องแล้วตัดต่อเก็บงานใน Final Cut มากขึ้นหรือ Adobe Premiere Pro อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่แบบ แปด เค แล้ว stream หนักๆ แบบอันนั้นไป MacBook Pro เถอะได้โปรดนะคะ พูดถึงข้อจำกัดบ้างดีกว่าซีว่ามันก็มีlimit ของมันอยู่นะคะ เพราะว่า MacBook Air M โฟร์ ทุกคนมันเงียบมาก มันไม่มีพัดลมระบายความร้อน ถ้าคุณนั่งใช้งานยาวๆ หรือตัดต่อคลิปหนักๆ มากเกินไปอย่างที่บอกว่าไฟเยอะมาก แปด เค หนักๆ อย่างเงี้ย อาจทำให้ตัวเครื่องเนี่ย heat คืออุณหภูมิสูงขึ้น จะให้ดีก็ตัดแบบมีแอร์เย็นๆ ก็พอทำได้ค่ะ อีกหนึ่งอานิสงส์ความแรงของชิป เอ็ม โฟร์ ก็คือเป็น MacBook Air ตัวแรกรุ่นแรกนะ ที่รองรับการต่อจอนอก สอง จอ ความละเอียดสูงสุดคือ หก เค ไปเลยนะคะ หรือจอ Apple Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ ต่อได้ รวมจอหลักได้ทั้งหมด สาม จอพร้อมๆกันค่ะ แต่ หก เค สูงสุด สอง จอนะ ไม่ต้องพับหน้าจอเหมือน MacBook Air เอ็ม สาม เพื่อต่อจอนอก สอง จอแล้วนะคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายของซีดีกว่าก็คือเรื่องของความคุ้มค่าค่ะทุกคน โดย MacBook Air M โฟร์ รุ่นนี้เปิดราคาเร้าใจอีกรอบหนึ่งนะคะ คือถูกกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง ห้าพัน บาทสำหรับ MacBook Air M โฟร์ เนี่ยหน้าจอ สิบสาม นิ้วนะคะ ก็จะเริ่มต้นให้ RAM สิบหก กิก เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิก ซี พี ยู สิบ Core แล้วก็ จี พี ยู แปด Core ราคาเริ่มต้น สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็หน้าจอ สิบห้า นิ้วรุ่นเริ่มต้นก็แรมจะมาเท่ากันเลยนะคะ กับหน้าจอ สิบสาม นิ้ว สเปคจะเหนือกว่าคือให้ จี พี ยู สิบ Core ค่ะสำหรับจอที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เริ่มต้น สี่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ จากสเปคเริ่มต้นของ MacBook Air M โฟร์ ที่ให้มาเนี้ยเอาส่วนตัวสินะซีคิดว่าพอกับการใช้งานแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าอยากจะให้แนะนำจริงๆ คือกดอัพสเปคขึ้นไปอีกนิดนึงจะใช้งานได้ยาวขึ้น คือเพิ่ม เอส เอส ดี คือตัว storage ของคุณเนี่ยเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิก ก็คิดว่าน่าจะพอนะ ถ้าเกิดว่าแบบอยากใช้ไปยาวๆ ใช้ลืมๆหน่อยนะคะ เรื่องที่ซีอยากคอมเมนต์ว่าถ้าเกิดแบบมันยังได้อีกอ่ะ ก็คืออยากได้คุณภาพจอใกล้เคียง MacBook Pro คือความสว่างจอมากกว่านี้นิดนึง เวลามันเป็นรุ่น Air ยังไงก็ต้องพกไปใช้ด้านนอก ซึ่งแสงประเทศไทยแรงมากเหลือเกินนะคะ ต้านไม่อยู่ จอรุ่นนี้โอเคนะคะในการสู้แสงแต่ว่าได้ในระดับหนึ่ง คืออยากให้มี option อีกอันหนึ่งที่ซีใช้แล้วติดมาก ตอนแรกรู้สึกมาทำไมใช่ปะแต่ตอนนี้รู้สึกมีเหอะได้โปรด <laughs> คือ Nano Texture คือเป็นอะไรที่ช่วยกันเรื่องแสงสะท้อนได้ดี คือมีแล้วไม่อยากถอยกลับในรุ่นที่ไม่มีอีกเลยนะคะ เพราะว่าใช้ได้ทุกสภาวะจริงๆ จะนั่งอยู่ตรงไหนก็สามารถทำงานได้สบายตาสุดๆนะคะ สรุปแล้วค่ะสำหรับซีคิดว่า MacBook Air เอ็ม โฟร์ นะคะ เป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยในปี สองพันยี่สิบห้า เหมาะเลยกับคนที่ยังใช้ MacBook ชิป Intel ตอนนี้ค่อนข้างจะอืดพอตัวแล้วใช่ปะ รวมไปถึงคนค่ะที่ใช้ MacBook Air ชิป เอ็ม วัน ที่เปิดตัวตั้งแต่ สองพันยี่สิบ อันนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนเช่นเดียวกัน หากได้ใช้ชิป เอ็ม โฟร์ ประสบการณ์การใช้งานแอป ซีว่าคุณเห็นความแตกต่างแน่นอน มันจะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ใช้ต่อไปได้ยาวๆอีกหลายปีค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ดูเป็นรุ่นที่แบบพร้อมเปลี่ยน และก็ยังเหมาะกับคนที่ทำงานเอกสาร คนที่ต้องใช้งานซูมบ่อยๆนะคะ แต่ว่าแน่นอนมันอาจจะรำคาญใจ คนที่ต้องใช้ ยู เอส บี เอ หรือว่า เอส ดี card เป็นประจำนะคะ เพราะคุณต้องมีตัวเชื่อมต่อสักนิดนึงนะเนาะนักเรียนนักศึกษาใครก็ตามที่กำลังมองหาแล็ปท็อปเครื่องแรกหรือว่ารุ่นใหม่ๆนะคะ ที่อยากจะใช้งานไปได้ยาวๆ สี่ ปียันเรียนจบนะคะ และก็ราคาเพื่อการศึกษาตอนนี้ก็เริ่มต้น สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ดูแล้วโอเคนะคะ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกัน ใครที่กำลังจะซื้อ MacBook Air เอ็ม โฟร์ อยู่ตอนนี้สั่งซื้อได้แล้วผ่านช่องทางออนไลน์ และก็หน้าร้าน Apple Store ตั้งแต่วันที่ซีปล่อยคลิปเนี่ยเป็นต้นไปเลยค่ะ ใครที่มีคำถามอะไรแล้วก็มีประสบการณ์อะไรในการใช้งาน MacBook Air นะคะ เป็นแฟนคลับหรือว่าทำงานมานานแล้วหรือแบบขัดใจเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เผื่อซีจะได้ไอเดียในการรีวิวคลิปวิดีโอถัดๆไปของซีให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นตามโจทย์ที่ทุกๆคนใช้งานกันจริงๆนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยซีขอไปทดสอบในการใช้งานแบบจัดเต็มโหดโหดครบทุกด้านมาให้ทุกคนได้ดูต่อนะคะอ้ออย่าลืมไปกดดูการเปิดตัวรอบนี้มี Mac Studio ที่น้องแจนรีวิวด้วยค่ะ